อัปเดตสต็อกรถเอวา
อัปเดตสต็อกรถเดือนธันวาคม บอกเลยสิ้นปีนี้มีแต่โปรจุกๆ รถใหม่ๆเพียบ โซนนี้จะเป็นรถญี่ปุ่น รถบ้านสมรรถนะดี ยกตัวอย่างเช่น Camry Accord Civic Toyota Cross HRV Yaris Cross และมีรุ่นอื่นๆอีกเพียบ โซนนี้บอกเลยว่าโปรโคตรคุ้มสำหรับรถยุโรปเท่านั้นนะ โปรลดสูงสุดสำหรับรถยุโรปสูงสุด 400,000 บาท โปรล้างสต็อกขาดทุนสิ้นปี ไม่ว่าจะเป็น Benz BM Audi ราคาผมบอกเลยคุ้มมากคนที่ซื้อตอนนี้ เบนซิน ดีเซล plug-in hybrid ผมมีหมด โซนรวมรถยกสูง 7 ที่นั่ง Fortuner มีตั้งแต่ GR Sport Mu X Legender Ford Everest Pajero และโซนใหม่ของผม รถกระบะทั้งหมดจะมาจอดอยู่ที่นี่ ไม่ว่าจะเป็น Ford Ranger กระบะ Isuzu กระบะ Toyota นอกจากรถกระบะก็จะมี Mazda CX-5 Mazda CX-8 ด้วย ผมบอกเลยว่าโซนนี้จริงๆต้องเป็นที่จอดรถกระบะเยอะมาก แต่ด้วยความที่รถกระบะขายดี ไม่มีรถกระบะแล้ว หาซื้อยากด้วยเพื่อน ประกาศรับซื้อรถกระบะด่วนโซนสุดท้าย เน้นรถใช้งานราคาถูก City Yaris Almera Mazda HRV มีหมดอะรถบ้านไม่เกินล้านไม่เกิน 500,000 มีเยอะด้วย รถทุกคันที่เต็นท์เรารับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ไฟไหม้ลงในสัญญาซื้อขายถ้าตรวจเจอเอา Lamborghini ไปเลย1คัน ใครที่กำลังจะซื้อรถมาก่อนภายในสิ้นปี เพราะผมมีโปรเด็ดให้ภายใน 31 ธันวาคมนี้ ซื้อสดกับเราไม่มีแวต 7% ด้วยนะ แล้วภายใน 3 เดือนถ้ารถมีปัญหาเอาบิลมาเบิกผมได้ทั้งหมดเลย อยากได้ good car ต้องซื้อ Good Man